ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพรีเซนเตอร์ของเราได้เลยครับ สวัสดีครับน้องเต้ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเต้ยกันเลยดีกว่านะครับพี่โอ๊คครับ สวยมากเต้ย
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่ายิ่งดูใกล้ๆผิวเต้ยก็คือ glow ใสสวยงามมากๆจริง ๆ นะครับ โอเคเชิญทั้งสองท่านนั่งลงเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
เราจะได้พูดคุยกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้เต้ยเนี่ยทักทายแขกแล้วก็สื่อมวลชนหน่อยดีกว่าจ้า
ได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะแล้วก็เอ่อสวัสดีทางญี่ปุ่นด้วยค่ะสวัสดีคุณแตงกวานะคะแล้วก็พี่ๆของเตยด้วยค่ะ
นี่นะครับเอาปรบมือหน่อยครับ ผิว glow แบบนี้แน่นอนครับพรีเซนเตอร์คนสวยของ Tomato Plex นั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเผยผิว glow ใส
ค่ะ
พร้อมกับยับยั้งศัตรูผิวที่ต้นตอ มอบผิวสวยแกร่งดุจคริสตัลช็อตเดียว glow ใสไร้ศัตรูผิวนั่นเอง ถามพี่หมอโอ๊คครับ Tomato Plex เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผิวแต่อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของ Product นี้เนี่ยมันคืออะไรมันมีประโยชน์มีสรรพคุณส่วนผสมอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของอาหารเสริมกับผิวพรรณเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการศึกษาวิจัยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับมันสามารถช่วยในเรื่องคุณภาพผิวได้จริงนะครับตั้งแต่แรกที่เราตั้งบริษัท
ครับ
Prime Health ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็ตั้งใจเลยว่าต้องมีสูตรที่เรารู้สึกว่าจะต้องแก้ไขปัญหาให้กับคนไข้และผู้ที่เราดูแลอยู่ให้ได้นะครับก็ขอเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เรียนมาด้านผิวหนังผิวพรรณแล้วก็ความงามอยู่แล้วนะครับทีนี้ในกระแสเนี่ยนะครับมันก็จะมี
ครับ ครับ
active ingredient ตัวหนึ่งที่เป็นที่โด่งดังขึ้นมานะครับในช่วงประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็คือตัว
ครับ
Phytofloral นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งของมันก็คือ
อืม
colorless beta carotene
ครับ
นะครับเราคุ้นเคยกันกับ beta carotene ก็คือสารสีแดงสีส้มสีเหลืองที่มีอยู่ในพืชผักต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกมะเขือเทศฟักทองแครอทนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันมีงานวิจัยเพิ่มขึ้นว่าฟอร์มรูปแบบของเบต้าแคโรทีนที่ดูดซึมง่าย
ใช่ ครับ แครอทอืม ครับ
และได้ผลในเรื่องการดูแลคุณภาพผิวเนี่ยเป็นชนิดที่เป็น colorless ก็คือไม่มีสี
อืม
นะครับอย่างตัว Phytofloral นี่แหละนะครับเราก็เลยตั้งใจที่จะหาผลิตภัณฑ์ก่อนในในส่วนนี้นะครับตัวนี้นี่แหละครับที่เราพยายามหาแล้วแล้วเขาบอกว่า
ครับ
Thailand ไม่อยู่ในเรดาร์เขา
นี่ไง
แต่เราว่าไม่ใช่นะไม่ใช่นะเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าผู้หญิงไทยและผู้ชายไทยด้วยนะครับมีความใส่ใจเรื่องสุขภาพครับ
ไม่ใช่สิอืม ใช่ครับ
แล้วก็ประเทศเราแดดแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์ในเรื่องการดูแลผิวได้อย่างมากแน่นอน
กับทางเอ่อเอ่อ Prime Health Pharmaceutical นะคะก็ดีใจด้วยมากๆ
ครับ
เพราะว่าเอ่อพี่ชายเต้ยก็พี่สาวเต้ยคุณแตงกวาเนี่ยก็คือเต้ยได้ยินว่าทำสิ่งนี้กันมาแบบใช้เวลาอยู่เหมือนกันแล้วก็ตั้ง่ใจมากๆ
อืม ใช
วันนี้ก็เปิดตัวแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวเต้ยเองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่เอ่อทางทุกๆคนนะคะ
จ้ะ อืม
ให้เต้ยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Tomatoplex ด้วยค่ะ
ครับแน่นอนก่อนจะรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้น้องเต้ยเองต้องได้ลองใช้แล้วจริงๆกับ Tomato Plex รู้สึกไงบ้างครับแชร์ให้เราฟังหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ <laughs> อีกต้องสรรหาเหมือนอย่างที่
<laughs> อืม เขาเล่าไปเมื่อกี้
เล่าไปเมื่อกี้เลยใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์อะเต้ยไม่ห่วงเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ารู้เลยว่าคุณภาพดีแน่นอน
จ้ะ
เราก็ประกอบกับช่วงเนี้ยเต้ยถ่ายละครอยู่สองเรื่องด้วยนะคะมีเรื่องของเอ่อคุณผู้จัดมานั่งอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะคะหนึ่งเรื่อง
ครับ อ่าคุณคุณจ๋ายศินีเขาเป็นผู้จัดด้วยเรื่องหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อพอสองเรื่องเนี่ยเราก็จะโดนแดดที่แรงด้วยนะคะแล้วก็ไฟด้วย
มาก ไฟนี่ตัวดีเลยเนาะพี่โอ๊คเนาะเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบอ่ะผิวอาจจะมีกร้านบ้างนิดหน่อยตามแบบเวลาเราโดนเยอะๆค่ะแต่พอลอง
ครับ ครับ อืม
Tomatoplex แล้วเนี่ย
จ้ะ
คือเต้ยรู้สึกว่าผิวเนี่ยความกร้านหรือว่าอะไรเนี่ยมันเหมือนสามารถสู้ต่อแดดได้มากขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันเออมันฉ่ำมัน glow จากข้างในออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ อืม ก็เห็นผลจริง
เห็นผลจริงๆ อร่อยจริงๆ กินทุกวันค่ะ
ๆชอบมากกับการเน้นว่าอร่อยจริงๆนะคะทุกคนค่ะ
อร่อยจริงๆค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะ
ครับ
แต่ว่าเต้ยเชื่อว่าหลายๆคนที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ยก็น่าจะมีความสนใจในการดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็อยากที่จะให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีค่ะ อย่าง Tomatoplex นะคะมา
ครับ
ดูแลผิวเราเพิ่มเติมลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถสั่งได้แล้ววันนี้ด้วยนะคะใน ไลน์ แอดค่ะ
เรานะครับ Prime Health Pharmaceutical นะครับจากผมคุณปอคุณแตงกวาแล้วก็ทายามะสั่งนะครับจากญี่ปุ่นนะครับเป็นการร่วมมือกันของพวกเราทีมไทย co กับนะครับ partner จากญี่ปุ่นนะครับก็คือบริษัทชูไกอีคุนะครับซึ่งเป็นบริษัทยานะครับที่มีมาอย่างยาวนานถึงหนึ่งร้อยสามปีแล้วที่ญี่ปุ่นนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยาและอาหารเสริมนะครับเราก็มาร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับโดยที่ขอนำเสนอสองผลิตภัณฑ์ก่อนเลยนะครับก็คือ Tomatoplex นะครับเพื่อสุขภาพผิวแล้วก็ Inozyme นะครับผลิตภัณฑ์เพื่อเอนไซม์ในการย่อยนั่นเองนะครับก็ในบริษัทนี้ก็เป็นชาจังนิมแล้วนะครับเป็นท่านประธาน
ใช่ใช่
ชาจังนิม เป็นชาจังนิมนะครับก็ดูแลเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ อาร์ แอนด์ ดี นะครับแล้วก็ทางด้านการแพทย์นะครับแล้วก็ได้คุณแตงกวานะครับที่ดูแลทางด้านธุรกิจแล้วก็การดำเนินธุรกิจต่างประเทศครับผม
คุณแตงกวาคะในส่วนการเลือกพรีเซนเตอร์คนแรกคือเป็นน้องเต้ยเลยเพราะอะไรคะต้องเป็นเต้ย
ครับ
เอ่ออย่างที่ได้พี่โอ๊คได้พูดไปอะนะคะแล้วก็เราก็รู้จักทางน้องเต้ยนะคะรวมถึงเอ่อเอ่อนิสนิสัยของน้องเต้ยเองคือน้องเป็นคนที่จริงจังจริงๆแล้วเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เวลาที่จะเลือกอะไรก็ศึกษามาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราคิดว่าน้องเต้ยเนี่ยค่ะค่อนข้างตรงกับ Product แล้วก็นโยบายของทางบริษัทเรา
เอ เตยได้ชิมผลิตภัณฑ์แล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ลองแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็คืออร่อยมากๆค่ะ ของเต้ยเนี่ยจะเป็นพรีเซนเตอร์ของตัว Tomato Plex ค่ะ ก็จะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องผิวฉ่ำ glow ค่ะ ก็พอลองชิมแล้วก็รู้สึกว่าโหอร่อยมากแต่คำแรกเลยค่ะ ไม่ใช่มันไม่ได้แบบรสชาติเป็นแบบ tomato ขนาดนั้นเลยค่ะคือ
อืม ครับ
อร่อยเหมือนเหมือนกินขนมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคับข้างแบบคือข้างในเนี่ยรู้เลยว่ามีคุณภาพจริงๆ เพราะว่าตัวเต้ยเองก็รู้จักกับเอ่อพี่โอ๊คแล้วก็พี่โอ๊คบอกคุณแตงกวาอยู่แล้วนะคะ ก็คือรู้เลยว่ายังไงก็ตามเนี่ยทางพี่โอ๊คทางทีมเนี่ยก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาแน่นอนค่ะ แล้วก็มั่นใจเชื่อมั่นได้ว่าดีจริงๆ แล้วก็ได้ร่วมมือกับทางญี่ปุ่นด้วยก็ถือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆค่ะ
กับคุณภาพอะค่ะอย่างทางญี่ปุ่นเองบอกว่ามีการันตีเรื่องคุณภาพเกี่ยวกับอาหารพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่จะส่งต่อให้กับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือกยังไงบ้าง
品質についてですけども、ジャパンクオリティということはどうやって、まあ、タイ側に伝えるんでしょうか。
ไม่แปลเลยลูก
え
แปลเลยเหรอคะ
<laughs> えっと、あのに、日本の医薬品の基準で、えー、P、ピーアイシーエス、ピックスという基準があるので、まあ、それに準じて、えー、タイ、タイ側にあの情報提供していきたいというところと、我々は研究開発を得意としているので、えー、その処方ですとか、えー、味付けのところですとか、飲みやすさとか、あとそういったところをあの情報提供をしていきたいと思ってます。
คือจริงๆ คราวนี้ทางญี่ปุ่นก็รับหน้าที่ค่ะสองส่วนหลักๆ ก็คือการให้ข้อมูลเรื่องการมาตรฐานต่างๆ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า พี ไอ ซี เอส ซึ่งเทียบเท่ากับเวชภัณฑ์แล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพของญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราแชร์เทคโนโลยีก็คือการปรุงรสการทำให้รสชาติทานง่ายแบบนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ทางญี่ปุ่นให้การสนับสนุนค่ะ
もちろんスミス先生から素晴らしいアイディアをいただきながら、あのディスカッションして。
แต่แน่นอนว่าไอเดียหลักมาจากคุณหมอโอค่ะ แล้วเราแค่ discussion กัน
อืม เออพี่โอขาคาดหวังไงบ้างกับการตลาดตอนนี้โดยเฉพาะอาหารเสริมที่มีมากมายในท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะเข้าไปช่วยหรือเข้าไปเน้นยังไงบ้างให้กับคนไทย
อ๋อครับผมก็ผมมองว่าการเจริญเติบโตของตลาดอาหารเสริมแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับที่ประชาชนชาวไทยหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตนเองนะครับในท้องตลาดเองเรามองว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีกลุ่มเป้าหมายและวิธีการดำเนินธุรกิจที่แตกต่างกันอย่างของ Prime Health เองเนี่ยตั้งแต่ที่เรามีพันธกิจของบริษัทของเราก็คือ สร้างสรรค์ในสิ่งใหม่นะครับหรือว่ายังเป็นช่องว่างนะครับที่ตลาดของไทยหรือผู้ประกอบกิจการชาวไทยเนี่ยยังไม่ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้เข้ามานะครับก็ถือว่าเราจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆมาโดยตลอดนะครับ
อืม
ก็สำหรับสองผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่ส่วนแบ่งการตลาดที่ยังไม่ได้มีใครลงมานะครับนั่นก็คือเรื่องของ
อืม
Colorless Beta Carotene หรือสารไฟโตฟอรอลจากมะเขือเทศนะครับก็พอขึ้นชื่อว่ามะเขือเทศเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นสารประกอบนะเป็นอาหารนะครับที่ช่วยในเรื่องการบำรุงผิวตั้งแต่โบราณมาแล้ว
อืม
นะครับแต่อันนี้เป็นสารสกัดที่เราได้มาใหม่นะครับเป็นสารสกัดที่มีมีความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแบรนด์ต่างประเทศนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราดึงเข้ามาทำในเมืองไทยแล้วก็เราได้แหล่งผลิตที่ดีมากๆนะครับคือสารตัวนี้จะสกัดมาจากมะเขือเทศในช่วงอายุหนึ่งที่ยังไม่มีสีนะครับก็จะปีหนึ่งเก็บเกี่ยวได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นแล้วก็ตัวนี้เรานำมาจากอิสราเอลนะครับ
อืม อืม
แล้วก็นำมาปรุงสูตรนะครับด้วย complex ที่บำรุงผิวต่างๆเพิ่มเติมอีกมากมายครับก็คิดว่าตัวนี้จะเป็นจุดเด่นในราคาที่จับต้องได้ครับไม่ได้ราคาสูงเกินเกินเอื้อมแน่นอนนะครับแล้วก็เรามุ่งเน้นที่เราไม่ได้จับกระแส
อืม
เป็นลักษณะอาหารเสริมแบบมาแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วแต่เราเน้นอะไรที่กินได้อย่างยั่งยืนปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้อย่างยาวนาน
อืม
นะครับเรามีการตรวจสอบคุณภาพ คิว ซี อย่างเข้มงวดนะครับทั้งการดีไซน์การผลิตสูตรนะครับสูตรของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าอิงกับธรรมชาติมากดังนั้นเนี่ยความคงตัวเนี่ยจะไม่เยอะบรรจุภัณฑ์นั้นสำคัญมากนะครับซองเนี่ยเราตั้งใจผลิตขึ้นมาเพื่อแยกให้เป็นแต่ละซองเพื่อเป็นโดสแต่ละครั้งที่เราดื่มเราจะไม่ได้ทำเป็นขวดมาแบ่งเพราะว่าเราป้องกันการปนเปื้อนทั้งหมดแล้วก็ก่อนที่จะวางจำหน่ายเนี่ยเรามีแลบกลางที่เป็นเหมือนแลบบุคคลที่สามนะครับที่ทำการ recheck อีกครั้งหนึ่งสำหรับโลหะหนักและสารปนเปื้อนต่างๆดังนั้นอยากให้เชื่อใจครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Innozyme นะครับตัวนี้ก็ขอแทรกส่วนแบ่งทางการตลาดก็คือเรื่องของเอนไซม์ครับในกรณีปัจจุบันนี้เนี่ยที่หลายๆคนมีปัญหาเรื่องการย่อยโดยมากเรามักจะแก้อาการด้วยกลุ่มของยาลดกรดต่างๆนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องการย่อยจริงๆบ่อยครั้งมันเกิดมาจากภาวะพร่องเอนไซม์นะครับแล้วก็กรดไม่เพียงพอเมื่อเราอายุมากขึ้นครับเราก็เลยตั้งใจที่จะผลิตเอนไซม์ในการย่อยครับโดยที่สูตรของเราเนี่ยเราอิงไปทางอาหารให้เยอะคือเป็นสารประกอบจากธรรมชาตินะครับที่มีเอนไซม์ตามธรรมชาติอยู่แล้วผสมเข้ามาให้ครบแล้วก็สมดุลกันครับสามารถรับประทานได้หลังจากทานมื้อหนักๆให้รู้สึกสบายท้องมากขึ้น
อืมสุดท้ายค่ะน้องเต้ยค่ะ
ค่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์ขายเลยค่ะว่าทำไมคนไทยจะต้องลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าแค่ฟังเมื่อกี้แล้วก็อยู่บนเวทีก็รู้สึกว่าเอ่อ Prime Health เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้มากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าก็มีคุณหมอโอ๊คด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งคุณแตงกวาด้วย คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเต้ยรู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ฉาบฉวยจริงๆ ได้ทำการทดลองแล้วได้คิดค้นมาแล้วจริงๆว่าเอ่อเกิดผลดีกับตัวผู้บริโภคจริงๆค่ะงั้นก็ฝากด้วยนะคะทั้ง Tomato Plex แล้วก็ทั้ง Innozyme Innozyme เลยนะคะ อยากส่วนตัวก็คืออยากลองชิมด้วยเหมือนกัน
ส่งมาได้เนาะ
ค่ะ
ส่งมาให้เราชิมได้
ค่ะ ตอนนี้ก็สามารถสั่งได้แล้ว
เออ
ใช่ใช่
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เข้ามาสอบถามได้เลยที่ ไลน์ Official ของเรานะครับ
อืม
ค่ะ
at Prime Health
At Prime Health ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร คือเราตั้งใจที่จะสร้าง
อืม
community เนื่องจากผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่จริงๆ
ค่ะ
เข้าไปสอบถามเข้าไปคุยก่อนได้เลยครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญของเราคอยให้คำตอบมี staff ของเราคอยประสานงานให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยค่
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณ
ฝากด้วยค่ะขอบ
ะ
ค่
คุณค่
ค่
ะ
ะ
ะ
ค่ะ